เนี่ยต้องผมปิวอย่างนี้สิ พัดลมเป่าแมวอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
ตัวนั้นเป็น
ลาย
oversize ไซส์ใหญ่บิ๊กเหลือง บิ๊กเบิ้ม
โอ้โห
มาแล้วยัง
เป็นมะเร็งผิวหนังแล้ว
เจ๊เหรอ
ร้อนขนาดนี้โอ้
มาเลยพี่อากาศร้อนจัดนี่ลงใหม่ยังไม่ได้เปิดให้เลยนะ ลงใหม่ยังไม่ได้เปิดเลยเด้
โว้โหโว้โว้ยังสั่งกันได้อยู่นะ
มุ ก
พี่เรากดไลค์แล้วนะเราดูแล้วว่าเออ
ร้องเพลง โว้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 
พี่วันนี้มันไม่ค่อยได้กินยานะอากาศมันร้อน คนก็เปลี่ยนนะพี่
ให้ลูกค้าให้ฟังเพลงเพราะ
ถามลูกค้าก่อนไหมว่าอยากฟังปะ
ถามลูกค้ายัง ถามลูกค้าบอกถามฉันก่อน
พี่มาเอาไปขายเร็วๆมันสวยนะ
คุณพี่ยังเปิดอยู่ยังสั่งกันได้อยู่รีบนิดนึง เซฟอะไรไม่มีเซฟ
เสร็จว่าไง เออต้อง
ไม่มี
อย่าบอกนะมีหนึ่งตัวท้วน
อาหารเซฟวันไม่เจอ ไม่มีเซฟไหน เอาเบอร์อื่นก่อนก็ได้ ที่อยู่ที่คือไม่ใช่ไหม
อะไร
จ๊ะ สาว
มันโตล้นหมดแล้วเนี่ย
ไม่รู้น่ารักมากเลย
มาทับมันแล้วเนี่ยโกดังเริ่ม ปิดแล้วไหม
โพสไปดิ โชว์มันไม่เจอ ผมจะเห็นว่าอีก3 วันพอดีหยุดพอดีเราเพิ่งเห็น หยุดแล้ว
เออ
รีบซื้อรีบขาย รีบเที่ยวสงกรานต์ มายังลูกค้า มาถึง500คนดูยัง
ขนส่ง
พี่เร็วๆนะถ้าไม่500คนดูนี่ ขายของไม่ได้นะ
จ้า อีแม่ FC เยอะ
ช่วยกันแชร์ให้ถึง500คนดูแล้ว
วันนี้จะได้รีวิวไหม
300
ตอนนี้5แล้วพี่เร็ว
<laughs>
5 คนมาแล้ว
5 คนแล้วพี่
ตอนนี้ 5 คนแล้วพี่ อีก 495 เอง
อีกนิดนึง อีกนิดเดียว
สวยสวัสดีค่ะคุณพี่เสื้อยืดสาวอวบไปขายเร็วผ้าบางๆเนี่ย
เฮ้ยดูเซ็ตแขนยาวตัวนี้ดิน่ารักมากเลยอ่ะ
เซ็ตแขนยาวเลย
มันได้ปะ
ใครรับรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะพี่จ๋า
ค่ะ
โหดูผ้าดิ เด้งหนึ่งหนังหนึ่งหนัง ญาติเธอญาติเธอ
อืม
ทักแล้วทักแล้วเนี่ยหันออกแล้วอะ
หันเหรอ
MK อะ
อะไรวะ
อุ้ย MK แขนยาว 1X จ้า
พวกคุณคิดว่า กรานแล้ว
โอ้โห ดูดิ ตัวนี้คือ MK อ่ะไว้ตรงนี้
เราจะไม่หยุดใช่ไหม
นะ
คุณคิดผิด คนละพี่วันนี้ สงกรานต์ไม่หยุดใช่ไหมคะ หยุดนะพี่นะ
มานะพี่นะ เอานะ อุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ อุ้ยขึ้นกล้องมากเลยอ่ะตัวเนี้ย
ใส่มาเนี่ยเซ็ตเอ็กเนี่ย
ลืมแล้วต้นทุนเท่าไหร่ เอานะพี่นะ โปร 2,500 ยาวๆเลยนะ รุ่นเนี้ยเกรด A สวยๆเลย
เฮ้ยเราเสร็จอะมันเป็น
ไม่ใช่
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
พวกปีกพวกเออ
อืม
บ้า
ไม่ใช่
เอานะพี่นะ
จะพูดได้จังเลย
เอามาแขวนไม้
แต่เราจะเปิดมา
เอาไม้แขวนยังไง
กี่ตัวแล้วเธอ
มันก็แขวนแบบ เสื้อทรง
พี่ใครรับรีวิวรับเลย พรุ่งนี้ส่งของอยู่
อยู่
มาลืนก็ยังอยู่
แต่มาลืนขนส่งไม่รับแล้วนะพี่นะ มาเลย
ต้องมาหน้าโกดังอ่ะ
โอลี่นะ
จะเปิดรอ
11 วันสุดท้ายนะ เออลง มา
เออ
โอเคไปเลยไปเลยดึงเลย เอานะพี่
ตัวละสี่ตัว
อากาศร้อนมากเลยอะร้อนแบบสุดยอดมากพี่ถึงไม่มีแรงเลยวันนี้ พี่จ๋ามาเร็วๆมาเร็วทุกคน หน้าร้อนแบบนี้มาเอาเสื้อยืดสาวอวบไปขายกันดีกว่าค่ะสวยๆลายฉ่ำๆสีสดๆแบบนี้เลยพี่โปรโมชั่น 2,500 บาทยังโปรให้ยาวๆนะคะต้นทุนเฉลี่ยแค่ 11 บาทต่อตัวเท่านั้นค่ะพี่ๆคนไหนไม่รู้จะขายอะไรดีมาเอาเสื้อยืดสาวอวบไปขายนะคะรุ่นนี้มันเป็นออกวัยผู้ใหญ่หน่อยคุณพี่แต่ขายง่ายผ้าบางนะคะผ้าบางผ้าสะอาดมีลายมีพื้นพี่ๆไปคัดแยกทำราคากันนะแต่บอกเลยได้กำไรค่ะพี่ผ้ามันสะอาดเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยมีแขนกุดแขนยาวนะคะ สวยๆลูกไม้แบบนี้เราก็คัดแยกทำราคากันได้เลยนี่ลายโด่งลายดอกมีหมดในกระสอบนะคะมีให้แยกมีให้คัดทำราคากันนะ ใครรับรีวิวได้ทุกตัวส่งฟรีค่ะ อุ้ยมีแม่เสือกี่ตัวนะเธอ อุ้ยแม่เสือมีหลายตัวอยู่ดิ นู่นอีก
ใครจะรับลูกรีวิว
ใครจะรับยังส่งได้นะพี่ พรุ่งนี้ยังส่งได้นะ บางขนส่ง9เริ่มปิด บางขนส่งวันที่ 10 รับวันสุดท้ายนะคะ แต่หน้าร้านจะเปิดให้ลูกค้ารับสินค้าวันสุดท้ายวันที่ 11 นะ
เก็บตก เก็บตก
เก็บตกให้จริงๆก็จะหยุดแหละพี่แต่กลัวบางคนอะ ไม่มีของขายคุณพี่จ๋า โอ้โห แม่เสือเยอะนะ กระสอบนี้ออกแม่เสือเยอะนะ พี่ค่ะ ถ้าใครเปิดเจอลายเสืออย่างเงี้ย คัดแยกทำราคาได้สวยๆเลย ผ้าสวยผ้าดีผ้าสะอาด รุ่นนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยคุณพี่ ผ้านิ่มๆอย่างนี้เลยนะ ใครชอบจัดเลย ราคาก็แสนถูกคุณพี่ detail กิฟเก๋ยูเลกามาเร็วๆค่ะ เอาไปขายทำกำไรบางคนหัวผ้าขาย 59 69 79 แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนที่จะขายเลยนะพี่ ทรงไม่แก่ไม่โบราณนะคะพี่ งานกำลังดีกำลังขายไซส์แบบดีมากขออก 40-50 บวกลบนะคะ รุ่นนี้ขออกสาวอวบหน่อยนะ สวยๆเลย เซ็ตสีพื้นครบยัง
นี่ เป็นเซ็ตที่แบบว่า งานปัก
ใครรับรับได้เลยคุณพี่ ที่ไม่ได้ปะ
สีสวยมากเลยนะ
เนาะ งานสะอาดอะพี่ ในกระสอบก็จะมีสีพื้นด้วยนะ คุณพี่ไปคัดแยกทำราคาบางตัวเป็นตัวไหนเป็นตัวปักทำราคาได้อีกนะคะ พี่แม่แม่อาจจะชอบนะงานปักสีพื้นก็สวยนะคะ เนี่ยเป็นฉลุเป็นลูกมงลูกไม้นะคะ หลากหลายสไตล์ในหนึ่งกระสอบค่ะพี่จ๋าป้ายห้อยอยู่เลยตัวนี้เห็นไหมบอกแล้วว่าเกรด A คือเกรด A ค่ะ ต้นทุนถูกๆอย่างนี้ต้องรีบเอาไปขายนะคะ สีสัน colorful มากเลยเซตนี้ อย่าลืมนะเวลาเปิดกระสอบไปคัดแยกโทน แยกเฉดสี แยกลายกันนะคะ งานสวยๆ ปังๆ เลยคุณพี่ ขายไม่ต้องแพงเน้นกำไรแบบว่าน้อยแต่ว่าทำรอบเร็วๆ นะคุณพี่นะ สีสวยจริงค่ะ ชอบเถอะ
จะเบิ้ลอะไรนักหนาเนี้ยคุณพี่
ย่าเดี๋ยวก่อน
แค่นี้ก็รู้แล้วได้ยินถึงหน้าปากซอยแล้ว แล้วก็ยังไม่สุด
ใครจะรับเอานะพี่ต้องเอานะ อากาศร้อนแบบนี้นะ ได้อีกหนึ่งละ
พวกแบบลายลายอ่ะนะ งานลายอ่ะรวมมิตรลาย บางคนก็ชอบอ่ะลายลายอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นลายลายอย่างเงี้ยแม่แม่ชอบมากคุณพี่ ใส่ไปไหนใครก็ดูนะคะคุณพี่นะ ไม่ใช่ผ้าแบบเดินไปไหนแล้วซ้ำกันไปทั่วไม่ใช่นะคะ detail เขาดีวัตถุดิบในการผลิตเขาก็ดีค่ะพี่ ไม่รู้จะขายอะไรเอาไปขายเลย จะปนแขนยาวแขนกุดมากนะพี่ๆไปแยกทำราคานะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแขนสั้นนะ แขนสั้นแบบแขนใส่เนี่ยในกระสอบนะ ใครสนใจสั่งได้เลยโปรให้ยาวๆ 2,500 บาทนะคะนี่ สีพื้นอย่างนี้ก็สวยค่ะ อุ๊ย เราเป็นปักดอกไม้อย่างเงี้ย ต้องขายต้องเอาแล้วนะพี่ 11 บาทนะ ต้นทุนต่อตัวนะคะ เวลาไลฟ์ตอนเย็นแล้วหน้าฉันเป็นสีแบบส้มเลยอะ
NK
ยาขึ้นไม่ได้
ดี
เป็นอะไร
อืม มันจะขึ้นไหลพี่เจนเหงาไหมอ่ะพี่เจนก็ลองเอาขึ้นรถไปดู กลับมาเผื่อเหงาไง
ไม่อาจจะเอา เอาแมวที่บ้านอยู่ไป
อืมเอาไปสิ
ก็จะไม่ได้ทำอะไรนะอ้อนนะ
มันจะอ้อน
ยายจะเหงาไหมอะคุณยาย
เออ
มันจะอ้อนเขาไหมดีกว่า โอ้ยน่ารักมาก
อาจจะอ้อนนะเว้ย
ดูดิ น่ารักจุง
ลองเอาไปดู เราอุ้ยเจออยู่พอดีเลย
เนี่ยค่ะ แฟชั่น แฟชั่นเนี่ย
เป็นก็ลอง
เนี่ยค่ะ
ช่วงนี้เป็นไม่ค่อยมีเวลาให้แมว
ลายทาง
เห็นร้องไห้
เหรอ
ลายทางค่ะ ผ้าเย็นใส่สบายมากพี่ ผ้าเย็นเย็นนุ่มๆนะคะ
มันมีนิ้วอย่าโดนเสีย
สาวอวบใส่ก็คือแบบโอ้ย ไม่อึดอัดพี่
ถ้าใส่ให้ดูดิ
ใช่ใส่สบาย
พี่เจน
เนี่ย น่ารักมากเลย
เราไม่ใช่สาวโอ้อะ กระเป๋า
สาวอึ๋มสาวอึ๋ม เอา
อุ้ยพี่เจนเคยเห็นเหรออ๋อไม่อึ
เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะพี่
นี่มันเขาขายของอะไรกันตรงนี้วะ
สีเหลือง
เขาไม่ขายเสื้อนะพี่เจนนะ
โอ้อะไรกันเนี่ยสองคนนี้ อุ้ย อุ้ยลูกฉันเป็นไรอ่ะ 2,500 ใครเอาลูกรีวิวเอาเลยพี่จ๋าส่งได้ส่งอยู่ส่งต่อนะคะ
ว่า
ไม่ต้องเธอมีส่ง
พรุ่งนี้ก็ส่งมะรืนก็ส่ง
อุ้ยพูดปกติปะ
โอ้
พูดปกติก็ได้ปะ
เออ
ลูกค้ากำลังจะพิมพ์รับรีวิวเลยโอ้โหตกใจมือลั่นออก
พี่ดู พี่ ถ้าพี่ไม่รีบรับนะ
กดออก
พี่จะได้ฟังเสียงนี้ตลอดไป
เออ พี่จะเสียใจนะ
พี่รีบรับเถอะ
ของดีแบบนี้ เนี่ยดู 2,500
โอ้โหดูลายดิแน่นแน่น
ขายได้ไงก่อน
ลายแน่นแน่นเลยพี่
ขายไปงั้น
ขายสังคม
ขายไปงั้น
ขายเอาสังคมนะรุ่นนี้
เพราะขายเพราะมันมีเยอะ
จริง จริงๆควรจะทำราคาได้อะพี่
ตู้หนึ่งมาเป็นร้อยลูกเลยอ่ะรุ่นเนี้ยพี่
แต่มันเป็นเกรดเอนะพี่คุ้มมากๆได้ราคาเนี้ย
ตู้หนึ่งก็100ลูกอย่างเงี้ย นี่มา3ตู้ไม่300ลูกแล้วเหรอปัน
ว่า
เนี่ย จริง
เอาไปเถอะไป
เยอะ
หรือว่าคนประเทศนี้ชอบใส่เสื้อยืดสาวอวบกันวะ
มาเยอะ ใช่
เอามุกก็อยู่ด้วยดีวะเขาจะได้
แต่ผ้ามันดีจริงๆผ้ามันนุ่มมากเลยอะ
ผ้าใหม่ ผ้าใหม่
ดูดิ ดูก่อน
เนี่ย
ใส่เสื้อยืดธรรมดาก็ดูยากอยู่นะ
เนี่ย น่ารักนะคะมีงานปักงานอะไรก็เอาไปคัดแยก ทำราคาได้เลยนะคะ
นะคะ
2,500 รีวิวส่งฟรี
นะคะ
ลูกใหม่ไม่รวมค่าส่ง อยากเปิดเองลุ้นเองเอาลูกใหม่ไปเลย ว่าช้าว่าช้า
เป็นไรอ่ะ
ผ้านิ่มเด้งๆอ่ะพี่ดูดิ ดึงดึงดึงอย่างเงี้ย
ดูลายข้างหลังดิมายกมาเลย เอานะพี่นะ พรุ่งนี้ค่อยกลับมาดูพี่ สวยๆเลยค่ะนี่ สะอาดสะอาดเลย โอ้โหดูลายดิพี่หัวผ้ายังไม่หมดนะเนี่ย หัวผ้ายังขึ้นได้อีกนะแม่ เอานะแม่นะ
เนี่ยเสือยังมีอยู่เลย
เอาไปไว้กับเสือเลย
เสือ
แม่เสือสาว โอ้สีพื้นก็สวยค่ะ ขออกใหญ่นะพี่นะ ขออก 40-50 บวกลบนะ
MK MK
MK มา2ตัวแล้วนะทุกคน
เห็นแล้วหิว
อุ้ยเธอไปให้ลูกค้าดูใกล้ๆหน่อยสิปักสวยมาก
เห็นแล้วหิ ว
เสียงกิ่วน่ากลัวเนาะ
หิวชานมเนาะ
อ่ะมุกเหลือกตายังไงอะเมื่อกี้
เดือนนี้ยังไม่ได้กิน
ดูดิ
แต่ไปไม่ได้แล้วเพราะว่าร
เห็นแค่ไหม
ถแบตเหลือ 100 กิโล
พี่ดู น่ารัก
เฮ้ย
120 กิโล
ชาร์จดิ
เอาไปชาร์จดิเธอ
ไม่พี่เจมเขาอยากลองไปชาร์จไง
อ๋อพี่เธอ
ไม่หนูเอาไปชาร์จสักหน่อยดิให้มันพอวิ่งได้พรุ่งนี้ต้องไปอันนี้ไง
พรุ่งนี้ให้เขาชาร์จที่ศูนย์ให้เรากัน
น่ารักมากเลยตัวนี้ทุกคน
นานนะ
ดู
นี่สวยอ่ะ
ถึงครึ่ง
ถ้าเหลือน้อยกว่าโลก็ถ้าไปที่ไหนก็แวะชาร์จสักหน่อยก็ได้
มาเร็วพี่มา ไม่ไปดีกว่าขี้เกียจชาร์จ
มีใครอยู่ไหมเนี่ยพี่
นั่นน่ะสิ เหมือนคุยคนเดียวอ่ะ
โอ้โหตาเป็นเงาขนาดนี้ก็
อืมเกินไปเนอะรวยเนาะ กล่องมีอยู่นะพี่เจนถ้าเผื่อจะเอาไปอ่ะ
อาจจะได้อยู่นะถ้าเป็นแมวอ่ะแม่อาจจะโอเคอยู่นะ
แม่บ่นอยู่ว่าแมวหายอุ้ยเธออ่านติว่าอะไร
กระสอบขาสั้นผ้ากีฬา oversize มีค่ะ
มียังไม่ได้เปิดเลยพี่เอ้ยจะปิดร้านอยู่แล้ว
มีพี่เอาไหมล่ะ
อุ้ย
ขายให้เลย
ขายเลยเหรอ
อืม
เออไม่ต้องเปิดอ่ะนะ
ทักมา
เออมาดีมัน สี
ไม่ได้เปิดรีวิวหรอกแต่มี
มีทุกอย่างอ่ะพี่ที่เนี่ย โอ้ดูดิแล้วเป็นมัดย้อมอ่ะแล้วผ้านิ่มผ้าเด้งอ่ะ หาว่าอะไร
เดี๋ยวพี่ดูดิ เด้งดูดิดูผ้าเด้งดิ
มาตอกเด้งใส่หัวฉันนะ
หนูไม่ได้เด้งนะพี่ผ้ามันเด้งเองดูดิอ่ะมันเด้งจริง
จ้า
present เยอะ ราคาประมาณเท่าไหร่ล่ะ
จำไม่ได้ละพี่
จำไม่ได้พี่อย่าเพิ่ง
รอก่อนนะ
อย่าเพิ่งนะ ฮะ
อุ้ยน่ารัก
แล้วเสียงหัวเราะมันเป็นแบบ
โอ้ยสีพื้นแล้วคือป้ายมาเป็นยวงเป็นพวงอย่างนี้เลย ยังบ่ได้ใส่เลยเด้อ ทักไว้ก่อนคุณพี่ทักหลังไมค์ไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูให้ จำไม่ได้หรอกทุกวันเนี้ย จำได้แต่ของราคาเก่าอะนะ
ชีอิน
ว่าอะไรไปดูดิ
รอครับผม inbox ไปโอเค inbox ไว้ก่อนพี่นะ
ได้เลยอุ้ยชีอินโอ้โหดูดิป้ายห้อยอยู่เลยครับ
จริง งานก็ สวยเหมือนเดิมพี่เอ้ย
คือลูกค้าเริ่มไอ้นี่กันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ลูกค้าไม่อยู่แล้วใช่ปะ
ออกตจวกันแล้วเหรอ
ไม่ขายของกันแล้วใช่ไหม
อุ้ยแต่วันนี้เรายังส่งปังอยู่เลยนะพี่
ไปต่างจังหวัดกันหรือยัง
วันนี้คนก็สั่งกันแบบ
ก็เฉพาะคนที่อยู่
ปังอยู่เด้อ
ที่ยังสั่งอยู่
ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ จะรีบหยุดไปไหนอะพี่
อยู่เป็นเพื่อนก่อนได้ไหมล่ะมัน
เอ อ
เรา ยังมีเวลาอีกตั้งหลายวันนะ
เนาะ
พรุ่งนี้ก็ส่งนะพี่มะรืนก็ส่งอยู่
มีคน
ถ้าพี่ ไม่สั่งนี่หนูก็ไม่
ไม่จะไม่มีที่ส่งให้เรื่องของเรื่องอ่ะพี่เพราะว่าขนส่งเขาจะหยุดกันนะ
ส่งแล้วนะ เออ
พี่ๆที่แพนจะขายหลังสงกรานต์ด้วยนะคะเพราะว่ากว่าขนส่งเขาจะเปิดอ่ะพี่ แล้วกว่าเขาจะแบบวิ่งงานส่งให้เราเนอะมันอาจจะล่าช้าด้วยนะคะช่วงนี้
งานเขาเริ่มนี่แหละ
เริ่มเยอะไงนะไงเขาต้องเคลียร์งานส่งเยอะ
เออ สวย
สวยๆเลยเนี่ยผ้าบางผ้านิ่มจังเลยลูกค้า
สวยสวย งานปัก แบบนี้มีสองตัว
รวย อยู่นิ่งได้
เนี่ยดูดิ
เออตัวนึง
เปล่าวะ
ไถจนขาถลอกแล้วนะเนี่ยลูก
อืม มาถ่ายแม่มั่งสิมะ
อยู่นิ่งๆหน่อยดีว่ารวย
โหถ้าถ่ายแม่นี่แม่ยกมรดกให้เลยนะแม่
ใช่แม่จะเซ็นให้เป็น
เออ
มารวย
เออไปเลยลูกเอาเลย เอาเลย
แต่เพียงผู้เดียว
มีเขาเอากลิ่นอะไรมาแมวเลียมาล่อใส่ตรงขาตัวเองดิมันจะได้ไปไหน
หล่อแพ้
<laughs>
โหตรงนี้มีแต่
เออเออเดี๋ยวหยิบให้
นั้นเลยอ่ะ
ไปไปไป
เนี่ยดูดิพี่ผ้านิ่มเด้งมากเลยอ่ะใครชอบผ้านิ่มๆเด้งๆนะใครชอบงานสะอาดนะต้องรุ่นนี้เท่านั้น
ไปยืนก่อน ไปเลย
อุ้ยไอที่เป็นปากอย่างนี้มันคือยี่ห้ออะไรวะเนี่ย คือสวยนะ
เอาสวยๆไหน
เนี่ยป้ายห้อยเพียบเลยอ่ะเนี่ย
ผ้าเลยอนเหรอเธอผ้าเด้งๆเขาเรียกผ้าอะไร
อะไรอย่าง
มันนิ่มมันบางมันเด้งอ่ะพี่มันสวยมาก
เออ คือมันเหมาะกับอากาศหน้าร้อนอ่ะคุณพี่
ประเทศไทยมันต้องใส่อย่างนี้แหละพี่
เออ
ใส่เสื้อผ้าประเทศไทยเขาใส่เสื้อผ้าเหรอ
โมโหแล้วนะ มันร้อนไงเนี่ยดูดิ ป้าให้ไม่ได้ใส่สีขาวแต่นี้สวยจึ้งมากเลย
สวยจุ้งเลยเนาะ
สวย
สวยสวยเลยครับสวยสวยเลยเดี๋ยวพี่เจนให้น้องเอาช่วยกันเอาทีวีออกนะ ป้ายห้อยเลยค่ะ
เอาออกไหมอ่ะ
ฮะ
เอาออกไหม
ก็จะขับไปศูนย์ไงพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาทำแตก แล้วจะไปต้องไปเอากุ้งมาอีกใส่ไหนมา อุ๊ยสวยจังเลยพี่ลายคริสต์มาสเหรอเนี่ย แขนยาวเห็นไหม ใครชอบงานสะอาดนี่ต้องจัดเด้ลีค่ะตัวนี้ป้ายลี เนี่ยผ้าเลยอนคือสวยจัง อุ้ยมุกดูลายดอกตัวนี้ดิ
ใหม่ยังไม่ได้ใส่
ป้ายห้อยอยู่เลย
ใหม่แบบยังไม่ได้ใส่สวยมาก สวยสวยมาก
เออสวยนะ เนี่ยโอ้โห ผ้าสะอาดเอาไปคือกำไรอ่ะพี่ กำไรแน่นอน กระสอบหนึ่ง220ตัวได้นะคะคุณพี่คัดแยกนะเอาแค่100ตัวขายตัวละ60ก็6,000แล้วค่ะ ใครขาย69ก็6,900นะคัดแค่100ตัวนะขาย69เนี่ย6,900แล้วค่ะ ลงทุนแค่2,500เองคุณพี่แล้วอีก120ตัวล่ะ พี่ขายอีกได้อีกอ่ะ ขายได้เกือบทั้งลูกเลยอ่ะ
อืม
สวยสวย
โหชัดเลย
รีดอย่างเดียวพอนะรุ่นเนี้ยไม่ต้องทำอะไรเยอะเพราะอกใหญ่
ขอคนขายไซส์ใหญ่เท่านั้นนะจ๊ะไซส์เล็กไม่แนะนำนะจ๊ะ
ไซส์เล็กไม่ไซส์ใหญ่ต้องเอาพูดได้คำเดียว
พี่เจนอยู่เฉยพี่เจน กระโดดขึ้นพี่เจนแบบไม่มีดูดิ
ถ้ามีลูกค้าไซส์ใหญ่อะเอาไปเก็บได้เลย
เนาะ แต่แบบอย่างแคร์ใส่ไซส์ S ก็แบบจะเป็นเสื้อไซส์ M อย่างเงี้ยพี่
อืมเป็นงั้นเอง
โคตรเซ็งว่ะ
เอาเลิกไซส์
กางเกงใส่ไม่ได้อีกแหละ
S แล้วเหรอ
เกงไซส์ S ไม่ได้ละ
สั่งมาเป็นโหลอะไซส์ S อะใส่ไม่ได้ก็รู้เลยใส่ไม่ได้สั่ง
วันนี้ก็สั่งไซส์ S มาก็ไม่ได้
เออ
อีกแล้วอ่ะโม
นะ
ไม่แต่พอเปลี่ยนเป็นไซส์ M มันหลวมอ่ะ
ดูดิ พี่น่ารักมากเลย
หลวมแบบโคร่งอ่ะ น่ารักจริงสีพื้นน่ารักเธอไปสลับได้นะสีตัวไหนไม่ match อะ ต้องรีบนะพี่นะ เราจะได้มีของขายกันก่อนหยุดยาว
ยาวจริงนะพี่อย่างน้อยอะ7 วันเลยนะ
เนาะ
ใช่
แล้วปีนี้เหมือนขนส่งหยุดเร็วอ่ะ
พี่มีสอง อืม
เขาไม่เขาจะรีบเคลียร์งานไง
นี่ดูดิ อ๋อเขาก็กลัวส่งไม่ทันเหมือนกันไงปีเนี้ย
ไปเลย
ได้เดี๋ยว
สีเหลืองนี้ว่าจะให้มุกซะหน่อย ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โหดูดิ
มุกตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ติดงาน
ใช่เนี่ยฉันก็เลยพูดถึงว่าทำไมแขนมันน่ารักจัง สวยพี่ตัวเนี้ยสวยมาก
สวยเนาะ
แต่
นี่ดูดิดูลายดิ ลายสวยเลยอ่ะ มีทั้งพื้นทั้งลายอย่างนี้เลยนะพี่นะไปคัดไปแยกกันนะ
ตกปกมีบ้างนิดหน่อยนะ
เนี่ยดูดิสวยๆเห็นของจริงคือผ้าสะอาดค่ะพี่ พี่ชอบแน่นอนหูเธอไปให้ลูกค้าดูเลยดิดูป้ายมาดิ
ไม่ได้ใส่เลยครับผม
เป็นพวงเลยอะ เกรด A จริงๆนะพี่รุ่นนี้นะสะอาดสะอ้านเลยแม่แม่ชอบ ถ้าอยากได้วัยรุ่นหน่อยต้องเป็นป้ายกระทิง
อันเนี้ยมันคือแบบผ้าที่มันใส่
เนาะ
สบายสบายหน้าร้อนอ่ะ
สบาย
อืม
ใช่
โอ้
ใช่อูแก๊ป
เนี่ยดูดิ สบายจริงนะผ้าเนี่ยพี่
จริงพี่
เนาะผ้า
ผ้ามัน
แล้วแบบ
มันอุ้ยสีนี้สวยมากมุกเนี่ยเห็นไหม
บาง บางนิ่มเด้งค่ะ สีก็เอา
โอ้ ว้าว
สีปาริสอะ
ของชอบ
ต่าง วัดป่าเนาะ
จ้า
วัดป่า
วัดป่าน่าจะสีเข้มกว่านี้
เอาเหรอ
พอ
เออจ้าจ้าจ้า
ทำไมอยากแคท
ไม่ได้ว่าอะไรชอบก็ชอบเนาะ ชอบแหละ
โอ้
สายทำสายทำให้ใจสายทำ
ฉันชอบ เออ
จ้า
เนี่ยสวยนะสีครีมก็สวย
เนี่ยโอ้โหดูดิ
ป้ายห้อยเยอะเลยพี่
ป้ายห้อยอยู่เลยอะ
ป้ายห้อยใหม่ๆเยอะเลย
ต้นทุน11 บาทไปหาที่ไหนได้ใหม่ขนาดไหนจ๊ะ
เนี่ยดูสิ
นี่
จะเหนื่อยแล้วพี่เจ
มันจะมีแขนสามส่งสามส่วนสกรามอะไรเงี้ยปะปนบ้างนะคุณพี่นะโหยดูสิค่ะ จวดจาดลวดลาดมาก
ก็กว้าง อุ้ยสีฟ้าน่ารักจังเลยอ่ะ
เนาะ ป้ายห้อยอ่ะคือป้ายห้อยเยอะมากอ่ะ
โชว์ลูกค้าใช่ไหม
เนี่ยดูดิพี่มันใหม่จริงๆนะ ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากๆนี่ถ้าไม่ใช่ช่วงสงกรานต์นี่เอฟไปหมดแล้วเนี่ยพี่แค่บอกเลย เขาไม่เริ่มไปต่างจังหวัดกันแล้วไง
ลูกค้าน่าจะกลับบ้านกันหมดแล้ว
ออกต่างจังหวัดกันอ่ะ
ชอบเลย
โอ้โหแล้วดูปักค่ะความปักที่คอคือผู้ดิบผู้ดีมากเลยตัวนี้ เอานะพี่นะ 2,500 รีวิวส่งฟรีนะ ไปเราไปดูกันเลย
อืมเสือ
อ่ะน้องมุก นี่มา
เราไปดูกันเลยหูยหัวผ้าฉ่ำๆเลยแม่
ตอนนี้เนาะ สั่งตอนนี้มันก็ยังทันขายสงกรานต์อยู่นะ ถ้าสั่งช้ากว่านี้ไม่รับประกันแล้ว
คือสั่งตอนเนี้ยวันเนี้ยพรุ่งเนี้ยคือยังได้อยู่นะพี่นะ เพราะว่าถ้าเลยกว่านี้กลัวจะไม่มีขนส่งหาให้นะ อันนี้จะเป็นหัวผ้าพี่ดูขึ้นหัวผ้ามาคือสวยนะต้นทุน11 บาทขายยังไงก็กำไรนะพี่นะกระสอบละ 2,500 บาทเท่านั้นใครสนใจรีบสั่งเลยค่ะ